สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักและเพื่อนรักทุกท่านนะคะเช้านี้วันอาทิตย์สิรินไม่ได้ออกไปขายของนะคะไปไม่ได้จริงๆลูกค้านวดแน่นมากอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ไม่มีเวลาพอที่จะห่อปอเปี๊ยะเลยก็จำเป็นจะต้องหยุดนะคะต้องยกยอดไปขายวันพุธที่จะถึงนี้แทน ก็เดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าวันอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเอาเวลาไหนไปห่อปอเปี๊ยะ <laughs> อาจจะได้ห่อปอเปี๊ยะกันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนาะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ขายของไม่เป็นไรสิรินก็พักผ่อนนะคะอยู่บ้านเดี๋ยวสิรินจะพาทุกคนไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนไปซื้อกับข้าวสำหรับกลางวันนี้นะคะเหมือนเดิมคุณปู่ก็มากินข้าวกับเราด้วยไปค่ะรีบไปซื้อของกันก่อนค่ะ แล้วนี่ก็เป็นของที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเมื่อกี้นะคะ เท่าไหร่รู้ไหม 62.06 ยูโร <laughs> ได้เนื้อ 7 ขีด มันโลละ 25.9 เอาตีสัก 26 ยูโรแล้วกัน เนื้อนี่มีทั้งหมดสำหรับเราวันนี้นะคะ 5 คน ซื้อไอ้นี่มาด้วยขิงว่าจะทำข้าวมันไก่กิน นี่ได้หอยมา หอยแมลงภู่แบบแกะแล้วนะคะแช่แข็ง ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวว่าจะเอามาผัด แตงกวา2ลูก มันฝรั่งที่ผสมกับชีสเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะยืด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 หมูสับเดี๋ยวจะเอามาทำน้ำเงี้ยวนะคะแล้วก็สลัดมันฝรั่ง ชิปถุงหนึ่งเอชาลอตหรือหอมแดงเนี่ย แค่นี้แม่เอ้ย62 ยูโร น้ำองุ่น น้ำองุ่นขาวอัดแก๊ส ไม่มีอะไร
Ça n'a pas de goût avec ça. Elle a dit du front, du front, du front, du front.
ให้คุณปู่ก่อน จ้าป้าปี
Merci.
มันเหลือจากปีใหม่ <laughs> จะเลอะ ชินชิน ซองเต
Et
อร่อย ชีสละลายแล้วลูก เบคอนพันชีสค่ะ อันนี้โต๊สฟัวคานะคะ ตับเป็ด ตับห่าน มันจะอยู่ใน ขวดแก้วแบบนี้นะคะ จะเล่าให้ฟังว่าหม่าม้าเคยซื้อแบบนี้กลับไปที่เมืองไทยนะคะ แล้วหม่าม้าเปิดไม่ได้ วิธีเปิดของเขานะคะ ก็คือ เอาไอ้ตัวนี้ออก แล้วเขาจะมีไอ้เนี่ยให้อ่ะ ยางตัวเนี้ย ดึงยางออกนะคะ เพื่อให้แอร์มันเข้าไปถึงจะเปิดได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเปิดไม่ออก ปีนี้ฟัวคาของฝรั่งเศสราคาแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วมีโรคระบาดเกี่ยวกับสัตว์ปีก เขาก็เลยต้องทำลายฆ่าสัตว์ปีก
Et puis il y a plus de nervures dedans.
D'accord
Des nerfs là.
อ๋อ ปกติแล้วเนี่ยตับห่าน เขาจะใช้ตับ ห่านตัวผู้ในการผลิตฟัวคานะคะ เพราะว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสวยกว่า แต่พอมีโรคระบาดเกิดขึ้น เขาจำเป็นต้องกำจัดเป็ดห่านไก่ออกไปหมดนะคะ แล้วไอ้ห่าน ที่ใช้ในการทำฟัว คา
Parce qu'il y a eu un incident sur le chat.
ตัวผู้ อ่ะก็โดนกำจัดไปด้วย ปีหลังๆเขาก็เลยจำเป็นต้องใช้ห่านตัวเมีย แต่ความแตกต่างก็คือห่านตัวเมียเนี่ยมันจะให้
Pas à travers la maison. Tout près de bonne femme.
ตับ ที่เล็กกว่าแล้วก็มีเส้นใยอะแน่เส้นเอ็นเส้นใยข้างในอะเยอะกว่าทำให้คุณภาพของเขาอะมันด้อยลง แต่มันก็จำเป็นต้องใช้เลยทำให้ปีนี้นะคะฟัวคาของ
Hey,
ฝรั่งเศสมีราคาสูงมาก
il y a une balle, hein. Balle a fait 3 kilomètres. Hein.
ฟัวคานี่จะเป็นการเลี้ยงที่ยุ่งยากมากแล้วก็ต้องเอาใจใส่แล้วคุณภาพในการดูแลรักษา ตั้งแต่ฟาร์มอะมันสูงมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบที่จะกินฟัวคาซิลินก็แนะนำให้เลือก
De la neige.
Product ที่เลี้ยงและผลิตใน ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
Il y a de la neige.
ดีที่สุด กำลังทำซอส échalote นะคะ ซอสนี้ซิลินเคยทำสูตรไว้ให้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ ตอนนี้เรารอหอมแดงหรือ échalote นะคะ คาราเมลกว่านี้อีกหน่อยนึงก่อน น้ำสลัดแม่อร่อยเหรอ หรือหิวเนี่ย สเต็กเมื่อกี้จานเบ้อเร่อเลยเกลี้ยงแล้ว อีก2 นาที กินเร็วไปไหนลูก อร่อยไหมครับ ไม่อร่อยเลย <laughs> เดี๋ยว ไม่อร่อย โอเค ต้องเลือกเอาอ่อนๆด้วย ที่ไหนเขากินสลัดกันอย่างเงี้ยลูก โอ้โห
C'est quoi le dessin animé en français?
Il y a Paddington.